อยากรู้ไหมคะว่าบุคลิกภาพแบบไหนที่ทำให้เราดูน่าเชื่อถือขึ้น เด็กหลายคนที่เข้ามาปรึกษาครูเงาะนะคะ ครูขาหนูยังเด็กอยู่แต่หนูต้องไปเจอลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ หนูต้องไปเจอเจ้านายที่เป็นผู้ใหญ่กว่าทำยังไงดีสิ่งที่หนูพูดแล้ว เขาจะเชื่อถือหนู หนูจะปรับอะไรได้บ้างในเชิงของบุคลิกภาพ แน่นอนค่ะ สิ่งที่คนจะเชื่อถือเราในเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่เรานำเสนอ นั้นต้องมีเหตุต้องมีผล มีหลักฐาน อันนั้นเขาก็จะเชื่อถือได้ แต่ทีนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าคอนเทนต์ที่คุณพูดจะส่งผลต่อความรู้สึกคนแค่ 7%เท่านั้นเอง แต่มันไปอยู่ที่น้ำเสียงถึง 38 แล้วก็กายภาพถึง 55 เลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราปรับบุคลิกภาพของเรา 93%คือ แต่งกายให้ดูเหมาะสม และก็ใช้คำพูดน้ำเสียงที่ดูเหมาะสม ก็จะเปิดประตูความน่าเชื่อถือได้ง่าย วันนี้ครูจะมาแชร์ทิปส์ง่าย ๆนะคะ ที่จะเอาไปทำแล้วทำให้เราเนี่ยดูน่าเชื่อถือมากขึ้น เริ่มจากการใช้เสียงก่อนค่ะ วิธีการพูด เสียงที่จะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือคือน้ำเสียงต่ำช้าค่ะ น้ำเสียงนะคะไม่ใช่จิตใจนะคะ น้ำเสียงต่ำและช้าคือให้เสียงของเราเนี่ยแทนที่เราจะพูดสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องจะมาเสนอทั้งหมด3เรื่องค่ะท่านประธาน หมดนะคะหมดนะคะ ความน่าเชื่อถือหมดนะคะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้คือเรากดลงมาเราเรียกมันว่า chest voice นะคะ ใช้เสียงบริเวณช่องอก เราจะพูดว่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่จะนำเสนอทั้งหมด 3 เรื่องค่ะ นี่คือเรื่องที่1นะคะ ให้เราพูดเสียงต่ำและช้าช้านี่ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่นะคะ ให้เป็นการเว้นจังหวะ สวัสดีค่ะ มีทั้งหมด 3 เรื่องนะคะเห็นไหมคะให้มันมีจังหวะแบบนี้ ครูเงาะค่ะเริ่มทำงานตอนเด็กๆเนี่ยทำงานตั้งแต่อายุ 20อะแต่ว่าครูคุยโทรศัพท์เพื่อดีลงานนะคะกับซัพพลายเออร์เวลาที่ครูดีลงานเนี่ยครูจะไม่เคยให้เขารู้เลยว่าครูคือเด็กจบใหม่ ครูจะไม่มีแบบฮัลโหลพี่คะช่วยส่งอันนี้มาให้หน่อย ครูจะรับโทรศัพท์ปุ๊บสวัสดีค่ะนี่โทรมาจากบริษัทนี่นี่นี่นะคะ ขออนุญาตติดต่อพี่ตึ๊ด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 เราจะใช้เสียงต่ำและพูดช้าๆ จะทำให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ส่วนในเชิงของกายภาพท่าทางนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆ คือกายของเราเนี่ยตั้งตรง จะไม่ไปแบบนี้เลยนะคะ เวลายืนสองขาต้องมั่นคง ไม่ทิ้งน้ำหนักส่ายไปส่ายมา มันจะทำให้เขารู้เลยว่าข้างในของเราไม่มั่นคง มือของเรา standby ไว้กลางลำตัวเพื่อที่จะพร้อมใช้ในการพูด เมื่อไม่ใช้เราก็เก็บมาไว้กลางลำตัวแบบนี้นะคะ จะทำให้สิ่งที่เราพูดนั้นดูน่าเชื่อถือ และที่สำคัญมือไม้ของเราต้องมีน้ำหนักด้วย ไม่มีการพูดนี่นะคะ มีทั้งหมด 3 เรื่องอย่างนี้ไม่ได้นะคะ น้ำหนักที่เราลงไปที่มือมันบ่งบอกถึงความมั่นใจจากข้างใน ลองเอาไปใช้ดูนะคะ น้ำเสียงที่ต่ำและช้า และท่าทางที่ firm และมั่นคงค่ะ